ราดน้ำกะทิเราลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ แค่นี้เขาก็ได้ แตงไทยกะทิสด หวานหวานฉ่ำๆหอมๆนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้คุมพาแซ่บสิเอาเมนูง่ายๆนะครับเนาะของหวานบ้านๆเฮานี่แหละเมนูพี่น้องกินนานี่เป็นนาบักแตงเนาะครับเนาะนี่แตงไทยครับพี่น้องงามๆเลยนี่นี่หน่วยใหญ่ๆงามๆนี่ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู แตงไทยกะทิสดเด้อครับเด้ออันดับแรกเด้อครับพี่น้อง ใส่น้ำกะทิลงครับลงไป น้ำกะทิสดลงไปเลยครับ อ่าอันนี้จะเหลือเหลือไว้จังหน่อยนึงนะครับเนาะไว้ทะลุยราดหนามันเทียนึงนะครับจะเปิดไฟอ่อนนะครับเด้อ ไฟอ่อน ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำกะทิครับเข้ากัน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยครับพี่น้อง คนละลายเลยครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ คนให้ละลายไปเลย ไฟอ่อนๆเลยครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินง่ายๆครับผม นี่ครับ ใส่กะทิเพิ่มลงไปเลยว่าเป็นหยังครับ ไฟอ่อนๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับพอละลายได้ที่แล้วเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับปิดไฟเลยครับพี่น้อง ปิดไฟเลยครับ แตงไทยเฮานะครับพี่น้องก็สิขูดในออกกันนะครับนี่ นี่ครับ ทำการผ่าเลยครับพี่น้อง ทีนี้ก็ราดน้ำกะทิเราลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ แค่นี้เขาก็ได้ แตงไทยกะทิสด หวานหวานฉ่ำๆหอมๆนะครับพี่น้อง มากินของหวานน้ำกันครับ